สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อกำหนดความยาวของด้านสามด้านนะคะ จุดประสงค์ในเรื่องนี้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ เมื่อกำหนดความยาวนะคะ เมื่อกำหนดความยาวของด้านสามด้านนะคะ สิ่งสำคัญในบทนี้นักเรียนจะต้องมีอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็คือ อันนี้เขาเรียกว่า วงเวียนนะคะ ให้นักเรียนมีวงเวียนด้วยนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ดินสอยางลบเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าในข้อนี้นะคะ ตัวที่เขา ในหนังสือนะคะ เขาให้เราทำแบบไหน เรามาดูกันเนาะ หน้านี้นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง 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 เอ่อ การสร้างรูปสามเหลี่ยมเมื่อความยาวของด้านสามด้านนะคะ เมื่อเรากำหนดด้านสามด้านเนาะ อันนี้เรามาดูกันว่า สิ่งสำคัญนะคะ เมื่อโจทย์ให้เรามาเหมือนแบบนี้ อ่า เหมือนโจทย์ใน เอ่อ เหมือนในแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหกนะคะ เขาให้เรามาคือข้อที่หนึ่ง อ่า สามเหลี่ยมกอไก่มอม้าตอเต่ากมตมีด้านตมยาว สี่จุดห้า เซนติเมตรนะคะ ด้านกมยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร และด้านตกตกยาว แปด เซนติเมตร พร้อมบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองอ่ะ สิ่งสำคัญนะคะ เราต้องทำด้านล่างก่อนเนาะ ด้านล่างเนี่ยครูนุชวัดไว้แล้วคือ สี่จุดห้า นักเรียนก็ ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเอาดินสอขีดได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนว่า สี่จุดห้า เซนด้วยนะคะ เขียนด้านล่างนะลูกนะ สี่จุดห้า ซมจุด ด้าน ตมอ่ะ ทีนี้เราต่อมา กมยาว ห้าจุดห้า นะคะ ให้นักเรียนเอาด้านเซนติเมตรขึ้นนะ แล้วก็เอาจุดที่เป็นแหลมๆนะคะ อยู่ตรงศูนย์ นะ อยู่ตรงศูนย์นะ แล้วก็เราไปอยู่ ห้าจุดห้า ตรง ตรงปลายนะคะ อ่า พอเราวัดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ได้เท่านี้นะ นักเรียนอย่า อย่าเอามือไปกดดัน กดมันให้มันยุบเข้ามาอีกนะคะ เดี๋ยวความยาวมันจะไม่เท่านะคะ เป็นกอไก่มอม้า อ่ะ เราก็ต้องเป็นด้านมอม้าเนาะ ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ขีดด้านบน เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะ นะ เราก็มาอีกด้านหนึ่งเป็นตอกอยาวแปดเซนอ่ะเช่นเดิมนะคะ เอาแหลมๆอยู่ตรงศูนย์นะ แล้วก็ไปตรงนี้นะคะ เลขแปดนะ เอาให้ตรงนะลูกเนาะอ่ะเสร็จอ่าเลขเก้าอ่ะเลขแปดของครูเสร็จแล้ว เราก็เอามาทำยังไงคะ ต่อให้มันมีจุด ให้มันมีจุดตัดนะลูกนะ อ่ะมันคนละด้านเนาะ เราก็ลองมาเอาใหม่ ห้าจุดห้า เนาะ ดูซิ ดูซิว่ามันจะมีจุดตัดตรงไหน อ่ะนักเรียนลากให้ยาวหน่อยเนาะ ห้าจุดห้า โอเค อ่า อ่า มีจุดตัดแล้วเห็นไหมคะ เห็นมีจุดตัดแล้วเนาะ ถ้ามีจุดตัดแล้วนักเรียนเอาตรงจุดนะคะ ลากลงมา ก็จะเป็นรูปนี้ อ่า อันนี้ก็คือกอไก่ ด้านนี้ตอกอยาวแปดเซนนะคะ นะกมยาว ห้าจุดห้า เซน เราได้แล้วข้อที่หนึ่งเห็นไหมคะ อ่า ทีนี้ให้นักเรียนทำข้อสองกับข้อสามเองนะ อ่า ทีนี้นะคะทำแบบฝึกแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนดูด้านบน ด้านบนของครูนุชนะ ครูนุชจะมีชิ้นงานให้นะคะ ชิ้นงานอันนี้เป็นชิ้นงานที่เกี่ยวกับกำหนดความยาวของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งครูนุชกำหนดไว้ว่าสองด้านนี้จะยาว สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร ด้านล่างที่เป็นฐานเนาะก็จะยาว เจ็ด เซนติเมตรนะคะ เมื่อนักเรียนได้แล้วนักเรียนตัดออกมาเป็นรูปแบบนี้นะ รูปแบบนี้เสร็จแล้วทำยังไง อ่า นักเรียนมาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนทำลายนะคะ ทำลายเป็นสามเหลี่ยมนะ นักเรียนจะเฉยังไงก็ได้นะคะ ขีดยังไงก็ได้ให้เกิดรูปสามเหลี่ยม จะนักเรียนจะเอาเป็นรูปใหญ่รูปเล็กได้หมดเลยนะคะ เท่ากับเราทำลายให้กับพีระมิดเนาะ อ่า นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนเข้ามาระบายสีเหมือนภาพแรกที่ครูนุชทำให้ดูนะคะ เสร็จแล้วนะ นักเรียนตัดออกมานะคะ แล้วก็พับตามรอยนะคะ พับตามรอยเรียบร้อยแล้วนะ พับตามรอยเรียบร้อยแล้ว เอากาวทานะคะ ทางนี้นะคะ แล้วเราก็จะประกอบเนาะ ประกอบเป็นแบบนี้ อ่ารูปทรงของมันนะคะ เราทำอย่างนี้เสร็จแล้วระบายสีเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นด้านแบบนี้ที่ครูนุชทำให้ดู นะคะ สวยไหมคะนักเรียนอ่าครูนุชก็ อยากจะให้นักเรียนนั้นเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ตั้งใจทำงานเนาะนะคะ ชิ้นงานที่ครูนุชให้ทุกชิ้นงานจะมีคะแนนให้นะคะ นะสิบคะแนนนะคะนักเรียนให้นักเรียนตั้งใจทำงานละกันเนาะ ส่วนเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแบบฝึกสองข้อแล้วก็ชิ้นงานให้ให้นักเรียนตั้งใจทำงานส่งด้วยนะคะ วันนี้ก็ครูนุชก็จบเรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อกำหนดความยาวของ ด้านสามด้านแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ